ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองเก่าจังหวัดอยุธยานะคะ อันนี้ก็คือวัดพระรามค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ Namthip จะเดินดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินในวัดกันนะคะ ตรงนี้นี่มีช้างเดินผ่าน อันนี้ชื่อวัดพระรามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ ไปชมด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ คนไทย สิบ บาทนะคะ ต่างชาติ ห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองเก่าของจังหวัดอยุธยานะคะ
มันมีถ่ายวิดีโอ
นี่ค่ะ สวยงามมากๆ อันนี้เป็นพระวิหารนะคะ
Guck mal, da ist ein Buddha.
สวยงามมากๆ
Der Kopf vom Buddha ist abgetrennt, Mama.
น้องช้างน่ารักมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปขึ้นช้างตรงด้านบนกันนะคะ อันนี้ช้างก็มาต่อคิวค่ะ รอคิวให้นักท่องเที่ยวได้ขี่หลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนนู้นเนาะ อุ้ยช้างเยอะแยะน่ารักมากเลยอะดูดิ เป็นรูปหัวใจด้วยน่ารักมากค่ะ อืม ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากๆเลย ต้นอะไรคะเนี่ย ต้นนกยูง
ต้นคำปูหรือต้นสามขาค่ะ
อ่า ต้นฉำฉาหรือต้นปูเหรอคะ
คำปูค่ะ
กำปู อ่า
มีมาแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วค่ะ
จ้า ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เดินเข้าไปที่ปางช้างแล้วนะคะ ก็หนึ่งรอบที่เรานั่งนี่ก็ ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะ วันนี้คึกคักมากนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ช่วงวันสงกรานต์เนาะ Hallo, und gefällt dir?
Mhm.
Elefant reiten? Ja, macht Spaß, gell? ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงจากหลังช้างกันแล้วนะคะ ก็ทริปขี่ช้างนี้ก็ถือว่าสนุกนะลูกเนาะโอ้สนุกมากค่ะ น้องช้างน่ารักมากๆเลยนะคะ มีการเก็บรองเท้าให้ด้วยนะคะ เป็นทริปที่สนุกมากค่ะ น้องช้างน่ารักมาก ใครมาอยุธยาอย่าลืมนะคะ มาขี่ช้างกันนะ น้องช้างน่ารักมากๆค่ะ เราจะมาปล่อยปลาที่ข้างบ้านขุนช้างกันนะคะ ก็จะอธิษฐานก่อนเนาะ ขอให้ชีวิตมีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะ ขอให้น้องปลานี้รอดปลอดภัย เติบโตต่อไปนะ น้องปลา ขอให้พี่ตะวันมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะ ขอให้หายเจ็บหายป่วยนะลูกนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูก ปล่อยปลา ขอให้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่า อ่า หนูก็จับกับมาม่าด้วย มาม่าก็จับกับหนู เราจะได้ปล่อยปลาด้วยสองอย่าง By the by the fish ไป น้องปลา ไปนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขนะ บ๊ายบาย
Oh,
นะ หนู ลูกเป็นยังไงบ้างอ๋อเนี่ยทูชิงชอน
schon tot. Oh, schon tot. Scheiße.
ปลาเอ้ย ขอให้รอดปลอดภัยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Ist es ja.
อันนี้เป็นเรือนขุนช้างนะคะ อันนู้นก็เป็นบ้านขุนช้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นควานช้างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นควานช้าง เอาทะเล ต้มข่าไก่นะคะ ต้มข่าไก่ ข้าวเปล่าค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ